สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบครับ เห็นมาซ่อมแซมกอไผ่ ตายแล้วครับ
คุมงานครับ คุมงาน
ฮะ
คุมงานครับ
คุณน่ะ ปลูก คุมงาน คุมงาน โชว์ได้ไหม โชว์ดิ <laughs> 3 บาทนี่
คุมงาน คุมงาน
ปลูกริมขอบครับ กันน้ำเซาะซั่น แต่น้ำก็ไหล มันแตกเร็วได้หั่นน่ะ น้ำคลองครับมา
เฮ้ย ได้ปลูกกันมา
พุ้นอะ สี่มืออย่างเดียวอะ หัวหน้า <coughs> หัวหน้าสี่มืออย่างเดียวเว้ย ตัวนี้ก็แตกแล้วครับ ตัวนี้บ่ตาย ตัวไหนตายก็มาซ่อมใหม่ครับ กั้นเขตแดนครับ เพราะว่าน้ำมันมา มันจะกินตาฝั่งไปเลยครับ ก็เลยไปปลูกข้างล่าง แต่น้ำมันไหลไปเนี่ย ตัวนี้ตาย ตายแล้วครับ ถอนซ่อมใหม่ อ่อนมาคนอันนี้ครับ เดี๋ยว เอาเร็ว ขุด ขุดไว้ เดี๋ยวมาซ่อม นี่ครับ แนวมัน โอ้ ตายหลายต้นครับ กอไผ่ เบิ่ง ตายเบิด เอา ถอน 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 โชว์หน่อยดิ โอ้ แฮงดีเว้ย
ธรรมดา อุ้ย ปลาใหญ่ ปลาใหญ่
ปลาบ้วนบ่
นี่นะครับ
นี่ ปลูกไว้ประมาณ 2 เดือน แตกนะ
นี่มันแตกนี่
เออ มันแตกข้างล่างแล้ว
ตีเก่าตัว
มันแตกอยู่มันปะ เออ เดี๋ยวให้มันแตก แตกอยู่ พาย่างสำรวจบ้างครับ กอใดตายเนี่ย นี่เกิดอยู่ นี่อาจจะฮากเน่าแล้วนะ ต้นนี้ ขึ้นกับทางน้ำ แตะกี้ของสิอยู่หม่องลำอันนั้นครับลำอ้อลำนั้น น้ำเซาะมากินตะฟังมาเรื่อยๆครับ